โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้กับผมกับเกม Circus Tower Defense เป็นเกมที่ ผมก็เห็นมานานแล้วแหละยังไม่เข้ามาเล่นสักทีก็เลยเพิ่งเข้ามาเล่น ก็เป็น map หนึ่งที่ว่าเป็น map ที่ตัวละครเยอะดีน่าเล่นแล้วก็มีระบบต่างๆมากมายอ่ะมาดูแนะนำระบบมั่งมีอะไรบ้าง ตอนแรกก็มี summon เนาะมี summon ก็ตอนนี้ยังไม่ได้สุ่ม โอ้ยโคตรเท่เลยเดี๋ยวผมมาสุ่ม ก็มีระบบอัปเกรดนี้น่าจะเป็นคล้ายๆกับ reroll ป่ะ นี่ มี Eye Seeing มี Jungler ใช่ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับ reroll โอ้ย เพิ่งเคยเห็น map แบบนี้มี reroll เนาะมีแบบ มี trade มี buff มีนิสัยเนาะ แล้วก็มีตรงให้เติมเต็มไปหมดเลยเนาะแล้วก็มี map อ่ะ เริ่มสุ่มกันเลยเนาะ วันนี้อยากได้ตัวละคร Legendary มาแบก อ่ะ ขอ Legendary สักตัว สองรอบก็เกินพอแล้วป่ะเอา mythic มาเลยไหนๆก็ไหนๆไปเลยที่เบอร์ ไปอีก เฮ้ย โย่ ตี300 0.1 เท่ากับว่า10วิเราจะตี3,000โอ้ โหด ตีเป็น Full AOE ด้วยนะ AOE อันนี้เป็นตัวเงินนะผมเพิ่งสุ่มผมสุ่มได้มาเป็นตัวเงินเนาะ โอเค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  sell unit sell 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 ให้หมดเลย โอเคเราสุ่มได้อีกรอบแล้ว แค่นี้เราก็สุ่มได้อีกรอบ มาเลย อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถือว่านี่คือตัวละครที่เก่งที่สุดของเราแล้วมันชื่อว่าวอร์ม ไอ้นอน นอนไม่ได้ดิ ไปกดผิด แล้วทำไมเขาต้องตั้งบวกอยู่ตรง วอร์ม ถ้า buff เหรอ buff ultimate ไปหรือไม่ก็ วอยไป ปั้ง I seeing I seeing 2 ปรับระยะ 15% โอเค ใช้ไปก่อนเพราะว่าเราไม่ได้จะเล่นมันเป็นตัวหลักนะเรามาดูระบบก่อนตอนนี้ โอเคเราจะเล่น map ฮอลอ๋ออย่าลืมอัปเกรดเนาะผมได้มาจาก ออนไลน์นะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะหาได้อีกจากที่ไหนเนาะ เรามาเล่นสักด่านหนึ่ง อ่ะ hallway แล้วกัน ชื่อแม่งโคตรเท่ลุย โอ้แบบนี้น่าจะสนุกผมว่าเพราะมันมี trade มี buff แล้วถ้ารู้วิธีหา buff ได้นี่หารู้วิธีที่จะสุ่ม trade สุ่มเป็นที่อัปเกรดแล้วกันเป็นที่อัปเกรดนิสัยก็น่าจะดี 30แต่รูปหน้ามันก็บอกว่าเล่นแค่ medium ก็พอ medium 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 ไม่น่าจะถึง ไอ้เช่ ตัวนี้ไปแบกต้นเกมก่อน นี่ตัวนี้ ใส่ได้นะใส่ได้ ไอ้หน้ากากน่ากลัว กด auto skip ไป ขอดูระยะหน่อย วงโคตร อ้าว กูนึกเป็นเสือเป็นหนอนจริงๆเหรอเนี่ย โอ้ หน้าตาเหมือนเสือชีพหายกลายเป็นหนอนเฉย ตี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 สวยสวย แบกไปก่อนแบกไปก่อน เดี๋ยวรอหนอน <laughs> ตอนแรกกูก็คิดว่าแม่งคงเป็นรูปหน้าเหมือนเสือไอ้เหี้ยกูนึกว่าเสือ เสือสมิง เหี้ยไม่ใช่เสือ ตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ระบบวางมาผมชอบมากเลยเป็นสี่เหลี่ยม คือเราจะได้รู้แล้วมันตีเป็น Full AOE ด้วยตัวเนี้ยตอนนั้นแล้ว เถื่อนๆเลยอ่ะดูดิ วางปึ้งเข้าไปโอ้ยอุ้ยสะบัดหางโอ้ย โอเคเราน่าจะฟาร์มได้ยาวๆแล้วเพราะมันตีเป็น Full AOE ตีค่อนข้างเร็วนะ อ้าวผิด แล้วก็ด่านก็ไปเร็วเหมือนกันผมว่าน่าจะเร็ว เร็วเร็วด่านก็ไปแบบปกติเนาะแต่ว่าก็ยังอยากให้มี คูณ2อยู่ดี ดูโอ้โหสะบัดหางสะบัดหางอัปเกรดสักรอบไหม ดูดิ target เป็น AOE โคตรเก่ง กวาดกวาดลาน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 โอ้โห อัปเกรด อันนี้แล้วกันเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ตัวเงินนี่วางได้8ตัว มันมีตัวละครแพงๆด้วยเหรอเกมนี้ ผมไม่รู้นะ ผมเพิ่งเล่นไงก็เลยไม่รู้อะไรเท่าไหร่ เราอัปเกรดตัวนี้ไปสักรอบหนึ่งก่อนให้มันแบบว่าแบกเราได้นี่ เร็วขึ้นแล้วฟาดเร็วขึ้นแล้ว โอ้โคตรตึง อัปเดตตัวเงินไป ผมว่าเผลอๆเนี่ยอาจจะผ่านด่าน พวก hard ได้นะ ถ้าเรามีหนอนตัวเนี้ย เฮียหนอนเสือ ขี้โม้นี่หว่าตอนแรกก็นึกว่าหนอนเสือที่ไหนก็เป็นหนอนจริงๆเลยนี่หว่า อัปเกรดอีกขั้นหนึ่ง ตอนนี้ก็คือ damage 90 ตี 0.2 โอ้โหโอ้โห ระยะคือ 17.5 17.25 โคตรไกล ดูอัปเกรดเงินเลย จริงๆไม่ต้องอัปเกรดเยอะก็ได้นะบางที เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ตังค์เยอะพวกเนี้ย โว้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  นี่อัพไม่เต็มนะปึ้งเข้าไปอีกนี่ตี200ครับ ระยะกว้างอยู่นะ เพราะว่าเราได้บัฟระยะมาไง ก็เล็กกว้าง เอาอัปเกรด อัปเกรด นี่อัปเกรด โอเค มาอีกตัว พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว ตัวเงิน โอ้โห ตีกว้างมาก กว้างจริงๆ ถ้าผมว่าตัวนี้ออกแล้วก็ วางหนอนอย่างเดียวก็พอแล้ว โอ้ยไปแล้ว you spin my head right round right round โอ้โหหมุนติ้วเลยสัส เอาละเอาละเอาละ มันกว้างมากเลยระยะมันดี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  เป็นแล้วเป็น Full AOE ด้วยโห เก่งมากแต่ เสียดายกินระยะเยอะไปหน่อย นะ เราจะไม่สามารถวางในระยะมันได้เลยนะทุกคนนี่เห็นไหมมันจะติดเห็นปะ คือแบบว่าต้องวางนอกระยะมัน ซึ่งก็ไม่ได้เป็น ปฏิปักษ์กับเราเท่าไหร่ ปฏิปักษ์กับซานไม่ได้เป็นปัญหา เราก็วางรอบๆพอ โอ้โหเฮ้ยถือว่าเวฟก็ผ่านไปเร็วงั้นนี่แป๊บเดียว13นะ ผมชอบนะชอบแบบนี้อาจจะ เล่นแบบนี้บ่อยๆนะถ้าแบบไม่มีอะไรเนาะ ไม่รู้จะลงคลิปอะไรก็ได้เล่นแบบนี้แหละลง ตึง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  โอ้ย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 หมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยนี่นี่นี่หมุนเลยหมุนเลยสวยสวยหมุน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 ไป ปึ้งไม่ได้มุสาวาปึ้ง หมุนไปเลย อ่ะ เพิ่มอีกตัว นี่หมุนนะหมุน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 เลย เพิ่มอีกตัว หมุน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 เลย โอ้ย แล้วใครจะเอาผมลงครับ นี่ใส่ใครสน <laughs> โคตรอภิมหาหนอน และดวงอาทิตย์ นี่ น่ายิ้มเลย ยิ้มเลย โอ้โห โคตรน่ารัก โอ้ ดวงอาทิตย์เพิ่งจะโผล่บนขอบฟ้า อ้าว ไม่ใช่แล้ว อันนั้นคนละเพลง ว่างว่างครับ เก็บเต็มเลย โอ้ย โอ้ย เก่งนะหนอนเนี่ย เล่นไป เราสามารถวางทะลุอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อ่ะก็วางดิ รออะไร เปลือง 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 โอ้โห ใครก็ได้ตอนเนี้ย หนอนพี่ค่อนข้างโหดนะ สะบัดโชคใส่มัน นั่นแหละ หนอนเสือ ตั้งชื่อมันแล้ว นี่คือหนอนเสือ นี่ยังไงก็เสือ เนี่ยเสือใส่แว่น ไอ้สัตว์ โกหกกู เฮ้ย แม่งเสือชัดๆ เป็นหนอนได้ยังไงวะ แต่ชื่อมันหนอน ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นเสือที่มันหน้าตาเหมือนหนอน ไอ้เหี้ย นี่หนอน หน้าตาก็ไม่เหมือนเสือด้วย เหมือนหนู ไอ้เหี้ย หนอนหนู เฮ้ย ต้องมาเจออะไรแบบนี้ แล้วจะผ่านยังไงครับ มอนเตอร์ครับ นี่ผมรอ คุณเข้ามาได้แบบ อีโก้มาเลยครับ มาเลยฮะ คือพร้อมมากอะ คือพร้อมสะบัดโชค ให้ผมดูตัวนี้ก่อนดีกว่า ไม่เคยใช้เลย โอ้ย ทำไมน่ารักจังเลยนะ น้องฟัน ปึ้ง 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 damage แรงนะ 0.1 ตี 500 อ่ะ แรง ระยะก็ดี แต่ตีเดี่ยว ก็ถือว่าเก่งใช้ได้ ค่อยตีบอส นี่ผมก็จะวางพวกนี้ไว้แถวๆนี้แหละ นี่น้องฟัน น้องฟันยื่น น้องแมงกินฟัน เอ้ยนี่แมงกินตาเนี่ยนะ เดี๋ยวมันมีตาอยู่ข้างในแมงกินตา <laughs> แมงกินตา โคตรเท่ อ๋อ อัพ โอ้โห มันไม่ผ่านหรอก ไม่ผ่านมาถึงนี่หรอก แต่ถ้าผ่านมาถึงนี่ก็เจอแมงกินตาเข้าไป นี่เลย โอ้โห ผ่านเร็วมาก นี่ 30 เวฟนี่เท่ากับแมปที่ผมเล่นเมื่อกี้นี่เลย เป็นแมปที่แล้ว อันนี้เร็วกว่าด้วยนะ นี่มา 30 แล้วเนี่ย นั่นแค่ 20 เวฟ โอ้โห โห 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 damage เด้ง ใครไหวไปก่อนเลย นี่ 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 โอ้โห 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 โคตรเท่เลยครับพี่ นี่ถึงก็ได้ award เลย ผ่านนัดรอบแรก โอเคคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละเนาะใครที่มีทริคมีอะไรก็มาบอกกันได้เนาะใครที่เล่นก่อนน่าจะเพราะน่าจะมีคนมาเล่นก่อนผมนานแล้วแหละเพราะอันแบบนี้มันก็เปิดนานแล้วน่าจะมีคนมีตัวตึงๆแบบเบิ่มเบิ่มบึ้มบึ้มคือลือคือลือโหดๆแล้วล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็บายจ้า